เขาเอิ้นภูหยัง
จ้ะ ผู้โลอยู่แต่แต่อันนี้เขาเอิ้นว่าถ้ำมะเฟือง
ภูโลยเนาะเออ ถ้ำมะเฟืองอืม
จ้ะ
มันมีต้นมะเฟืองบ่เออเอิ้นถ้ำมะเฟือง
แต่กี้ แต่กี้แต่ก่อนนะมันศักดิ์สิทธิ์มันเป็นมะเฟืองหวาน
ครับ
แต่ผู้บุญหลายก็ปรากฏว่าเห็น
อืม
อันอันมะเฟืองนั่น
อืม ครับผมครับครับอ๋อที่มาที่ไป
อ่า ซื้อจ้าซื้อมาเลยซื้อว่าถ้ำมะเฟืองวัดถ้ำมะเฟือง
ครับ อ๋อ อ๋อ
อันแต่ก่อนนะมันละอยู่ถ้ำอย่าคู่มากอะมันก็ลำบากเพราะว่ากันดารน้ำก็ไม่ได้อันกิน
อืม อืม
แม่ออกที่มาวัดนี่ละหาบน้ำขึ้นว่าพร้อม
อืม
อยู่มากกับองค์นี้ก็เลย มากกับเพิ่นก็สร้างเพิ่นก็มาขุดได้
อ๋อครับครับเออมัน
แต่ก่อนหน้านั้นก็ได้ยาคู่มาอยู่อีกอยู่หรอวะ
อ๋อแต่โดนแล้วบ่จักปีมาแล้วประมาณจักปีแล้ว
จ้า แต่ค่อยมาอยู่นี่ก็ยังได้ มาแต่ปีสามสอง
สามสองเนาะ
สามสิบหกปีแล้วค่อยมาอยู่นี่นะ
โอ้ครับครับครับ
แต่ก่อนหน้านั้นก็ได้อย่างคู่
ครับผมอ๋อมียาคู
แต่มันละเป็นแท้งน้ำเป็นหน้าผาอยู่พุ่นแล้วอย่างคู่อยู่พักอยู่พุ่น
ครับผม
ทางหืนภูนี่
อืม
ทางนี่เศร้าสมัยนั้น
ลัดเลาะ ครับผมลัดเลาะขึ้นภูเนาะ
จ้ะสมัยนั้นนะท่ายสร้างบ้านนะมันมันเจริญไม่ได้มอเตอร์ไซค์ขี่
ครับผม ครับ
ละยางแล้วว่าเฮ็ดอ้อหรือเผลออ้อกับยางผ่านมานี่ละ
อ๋อนี่ลัดเลาะขึ้นนี่เนาะ
ยางผ่านมานี่ จ้า
อันนี้ก็เอิ้นภูไปเหลือภูโรยอยู่บ่เขาเอิ้นภูหยัง
จ้า ผู้โลอยู่แต่แต่อันนี้เขาเอิ้นว่าถ้ำมะเฟือง
ภูโรยเนาะเออ ถ้ำมะเฟืองอ๋อ
จ้าที่มา ไป
ครับครับอืม
แต่ว่ายาคู่ก็หลายองค์แล้วเดาะมาอยู่นี่นะแต่องค์ปัจจุบันนี่เนี่ยเพิ่นสร้าง
อืมอืม อืมอืม
เพิ่นเป็นสุอย่างเลยอืม
ครับผม
นี่เป็นอันนี้กับเพิ่นสร้างพระใหญ่นั่นกับเพิ่นสร้าง
ครับ อ๋อครับครับ
อืม แต่ไทยไทยที่มาไก่นะว่าพระว่าปู่ใหญ่ปู่ใหญ่นี่
อืมอืม
เขาเอสเลอขึ้นมาเขาอัน รถเข็นขึ้นมาบ่รถเพิ่นขึ้นมาว่าเขาตื้อว่าอันอันอันยกพระมาตั้งน่ะนะ
อ่าอ่ายกพามาตั้งครับ
ที่แท้แบบแม่นเพิ่นนี่ละเป็นแกะสลัก
อ๋อครับครับ
แล้วก็เลยมาอยู่มากับมาสร้าง เจดีย์นี่
ครับเจดีย์เนาะอืม
จ้าเจดีย์ก็มันได้แล้ว
กำลังสร้างครับผม
แล้วก็อันอันอันนี้น่ะเป็นที่นานี่น่ะเป็นหอระฆัง
หอระฆังเนาะอ๋อ
ระฆังนี่ได้มาแล้วนี่แต่ท่านได้แล้วจ้างเพิ่นเก่ง
อ๋ออันนี้อันนี้ ครับผมเออเออ
อืมซื้อซื้อเล่นเพิ่นซื้อว่าครูบาตุก
เออโอเค
แล้วก็มีได้งานได้เพิ่นกับเพิ่นจัดงานก็คนมาได้ได้วิปัสสนานั้น
อืม ครับครับครับงานวิปัสสนาเนาะ
คนมาได้ จ้ะ
อืมอืมอืม
ก็เลยว่าขาดแคลนน้ำบัดนี้เพิ่นก็พยายามหาเงินก็ได้น้ำบาดาลเจาะอยู่หลุมน่ะ
อ๋อ
โซลาร์เซลล์น่ะ
ครับครับอืมอืมอืมแต่ว่ามีมีมีพระประจำอยู่นี่อยู่บ่
จ้ะ ก็เพิ่นนี่แหละอยู่
อ๋อพระ
เพิ่นนี่แหละอยู่แต่ว่าสงฆ์นี่นะเพิ่นเมื่อซอยทางบึงกาฬเพิ่นอยู่บึงกาฬ
ครับผมครับ อ๋อ
เพิ่นเมื่อซอยสร้างวัดแต่หุ่นอี
อ๋อครับครับอืม
แล้วก็เพิ่นเพิ่นก็มามาเมื่อวานนี้
ครับผมครับสาธุครับอืม
มา มาได้ละไปได้หลายมืออยู่
ครับผมโอ้
ก็ แม่ออกจุ่มบนนี้แหละพอออกแน่ดูแล
อ่ะดูแลนี้เนาะเออ
จ้า ดูแลท้าเพิ่น
<laughs> ดูแลกว่าเนาะเออ
ดูแลท้าเพิ่นมาแต่สูงนี่นะไม่ค่อยขึ้นมากระดอเพราะว่าเฮาก็เอ็นหน้าเนาะ
เออ ครับผม
เอ็นหน้าสุมือนี่นะมันไม่คือหน้าโบราณ
อืม
เสียหญ้าหน้าโบราณน่ะดำแล้วล่ะผู้มันไปเสียหญ้าไหแต่หลังผู้ผู้
เออ เออเออ
หน้าโบราณ
ครับครับเออเออเออ <laughs> น่าจะไม่นี่ต้องเสียยาอีกเนาะเออเออ
สุมือเนี่ย จ้าเสียหญ้านาสุ
ขอบคุณครับนะนะครับโอเค
จ้า